ขอซื้อส้มตำ1ถุงแล้วก็ไก่ทอด5ชิ้นค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ส้มตำอร่อยมากเลยเนาะฉันกินหมดเกลี้ยงแล้วเพิ่งเอาไปทิ้งเมื่อกี้อ่ะ
อืม อร่อยนะ
โอ๊ยปวดท้อง
ก็แน่ดิ ฉันเหมือนเห็นหนอนในส้มตำด้วยนะ
ทำไมไม่บอกเขา
ฉันเหมือนเห็นร้านยาอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ
ไปแม่
ไปดิ
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณพอจะรู้ไหมคะว่าร้านยาไปทางไหน
ทางนู้นนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วคุณพอจะรู้ไหมคะว่าแคทคาเฟ่ไปทางไหน
อ๋อ อยู่ตรงนู้นค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ ว้าวหาร้านยา ขอยาแก้ปวดท้องหน่อยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณหมอคะ อันนั้นน่ะมันคืออะไรเหรอคะแล้วมันใช้ยังไง วิธีการใช้มันใช้ยังไง แล้วแบบมันทำมาจากอะไรเหรอคะ
โอ้ยถามนะใครจะไปตอบได้
งั้น
เราไปเรียนรู้กันเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับพวกเรา
SP
2
1 1
0 วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่ากล่องบดสารค่ะ
สารใช้สำหรับบดสารให้มีขนาดเล็กลงหรือให้ละเอียด หรือใช้ผสมเข้ากับสารที่เป็นของแข็งเข้าด้วยกัน
ส่วนที่ใช้บดสารจะมีลักษณะคล้ายไม้เบสบอล ส่วนตัวโกร่งจะมีลักษณะคล้ายถ้วยหรือชาม
กล่องบดสารส่วนมากทำมาจากกระเบื้องพอร์ซเลน และบางอันยังทำมาจากเซรามิกสีขาวหรือหิน ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานค่ะ
วิธีการเก็บรักษานะคะก็คือ 1. ล้างให้สะอาด 2. เช็ดให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้างเข้าใจกันหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อันนี้ยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เฟื่อง I want to eat papaya salad.
Let's go.
Oh yes. Fried chicken and papaya salad, please. Thank you. Papaya pok pok is so very delicious.
Ah, yes.
Oh, เฟื่อง I feel I have so much air.
Certainly, because I saw many worms in papaya salad after it up.
Why do you tell me?
I think you know.
I don't know, เฟื่อง I don't know.
I'm sorry.
No.
Oh, I'm sorry.
Never mind, I'm okay.
Do you know where is the duck store?
Oh, that's way. Do you know where is the cat cafe?
That's right.
Oh, that's right.
Oh, okay, thank you. Thank you too. Oh, this is the drugstore. Hello, pharmacist. I need the jug that really stomach ache seems stop.
Okay, let me inform it.
Okay.
What is it? How to use it? What to make of?
Can answer?
Huh? You want to know? Let's go to see.
Hello.
Hello.
We are SP
SP 2 1 1.
0. Today we present scientific equipment is mortar and pestle.
Mortar and pestle used for grinding substance in small size or mixed with chemical substance that is solid.
Pestle similar baseball bat and mortar similar a bowl.
Almost mortar and pestle are made of porcelain tile, and some of them are made of white ceramic or rock, which depend on operating characteristics.
Storage method is wash to free, wipe dry, and keep it neat.
Do you understand?
Yes.
Ah, the drug.
Thank you so much.